สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ฝากให้ไปติดตามอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือ TikTok ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ฝากข่าวดีมาบอกกันนะครับตอนนี้ผมเปิดร้านค้าทาง TikTok Shop แล้วก็ทาง Lazada แล้วนะครับผมโอเคหมดช่วงโฆษณาอ่ะมาดูเลยครับผมนี่มาดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ ลืมแล้ว โอเคจำได้แล้ว มีเพื่อนๆน้องๆหลายคนถามกันมาเยอะเลยครับว่าวัดช่วงชักแบบไหนนะครับผมวัดช่วงชักแบบไหนวัดช่วงชักยังไงนะครับเพราะว่าเวลาเราทำรถไปแข่งเนี่ยบางทีเขามีการตรวจช่วงชักใช่ไหมเขาก็จะตรวจว่าเฮ้ย เราฟาวหรือเปล่า เราจำเป็นต้องวัดช่วงชักให้เป็นเองก่อนนะครับเราต้องมีการเช็คออกมาจากบ้านเพราะเราไม่สามารถแน่ใจว่าลงกลึงยืดชักมาให้ขาดหรือเกินกันแน่นะครับเพื่อที่เราจะไม่เสียโอกาสตอนเฮ้ยกูเข้าที่1ที่2ที่3แล้ว ปรากฏว่าชักเกินไม่ได้ตำแหน่งไม่พอไม่ได้ถ้วยไม่พอถูกคนเขาตาหน้าอีกเฮ้ยไอ้นี่โกงนี่หว่า สิโกงจังไดบ่ได้ยืดคอเองเนี่ยเขาก็แบบเขาก็เฮ้ยอ้างไม่ได้โอเควันนี้ผมก็เลยจะทำให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ของผมทุกคนรู้จักวิธีการวัดช่วงชักที่ถูกต้องแล้วก็วัดช่วงชักให้เป็นนะครับโอเคครับสิ่งแรกที่ต้องมีก็คือเวอร์เนียเลยครับผมเวอร์เนียมาตรฐานดิจิตอลทั่วไปนี่แหละครับช่างจุ้ยเปิดไฟฉายน้ำเด้อ เวอร์เนียดิจิตอลมาตรฐานทั่วไปแล้วก็ขาจับเวอร์เนียสำหรับวัดช่วงชักอันนี้ก็ไม่กี่ตังค์นะครับ แล้วอันนี้สำหรับบางคนนะครับ เขาใช้เป็นปีเนียมเป็นแท่งหล่อๆแบบมาตรฐานมันก็ทำให้งานดูดีเนาะแต่ถ้าภาษาไทยบ้านเราก็เอารองเท้าออกนะมันติดเฟรม อ่ะ ภาษาไทยบ้านเราเนี่ยก็ ใช้อะไรก็ได้ครับลองต่อๆกันมาขันกดเสื้อสูบให้แน่น ก็เป็นอันว่าโอเคนะครับทีนี้วิธีการวัดช่วงชักที่ผมจะมาบอกในวันนี้ก็จะใช้ มาตรฐานสากลไปเลย สากลที่สุดในประเทศไทยก็คือรายการ NGO เนาะ โอเค อันดับแรกการตั้งเวอร์เนียตั้งอย่างนี้นะครับตั้งให้ตูดมันห่างจากลูกสูบด้วยนะครับผมตูดเวอร์เนียอย่างนี้นะครับโฟกัสแน่เจ้ นะครับนี่ให้ห่างจากลูกสูบนะครับไม่ใช่ตั้งให้ตูดมันไปค้ำกันเนาะคือตั้งให้เห็นระยะห่างนะครับแล้วไอ้ตูดเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ย เนี่ยเห็นผมว่าไหม ตูดเวอร์เนียเนี่ยมันต้องขนานนะครับขนานลงไปตรงๆนะครับ กับเครื่องหรือกระบอกสูบนะครับคือลงไปเป็นเส้นตรงอ่ะไม่ใช่ว่าตั้งเอียงเอ็นซ้ายเอ็นขวานะครับมันจะทำให้ช่วงชัก มันเพิ่มขึ้นนะครับช่วงชักมันจะเกิน นะแล้วทีนี้ลูกสูบบางคนปาดหัวแหลม ปาดหัวแหลมเปี้ยวเลย พอปาดหัวแหลมมาแล้วเวอร์เนียเนี่ย มันยังไงล่ะเขาจะมันตกล่องหรือมันแป๊บนะ ขันภาษาบ้านเขาเอินว่าหลุยนะมันหลุยนะก็ทำให้วัดช่วงชักยากแล้วก็เกินนะครับ สำหรับ FC ที่หัวนูนๆเนาะหัวเป็นแบบเหลี่ยมเลยอ่ะก็ทำจุดวัดระยะชักไว้ด้วยเนาะก็คืออาจจะแบบ ให้เขาปาดลูกสูบให้มันเป็นหัวตัดตรงนิดนึงหรือตำแหน่งไหนตำแหน่งหนึ่งนะครับวิธีการวัดให้วัดจากจุกกลางนะครับหรือว่าถ้าเป็นอย่างนี้ผมวัดเอียงมาข้างๆ นิดนึงก็ได้นะครับ โอเค อ่ะทีนี้การวัดของ NGO เขาจะไม่ใช้มือกดนะครับเพราะว่ามือกดน้ำหนักมือเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับกดแรงกดมากดิจิตอลมันเคลื่อนได้เขาจะใช้ยางรัดตรงปลายเวอร์เนียร์อย่างนี้ นะครับแล้วก็ดึงลงมาอ่ะช่างจุ้ยติดตั้งเวอร์เนียร์ก่อน อ่ะ เราจะเซตศูนย์หรือไม่เซตศูนย์ก็ได้นะครับวิธีวัดแบบ NGO เนี่ย เดี๋ยวต้องให้ช่างจุ้ยส่องเพื่อให้เห็นนี่เห็นไหม จังสี่เลยไหม นี่ สัดเลย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ถ้าดูคือได้ความรู้เลยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะวัยรุ่นนะเพราะว่าบางทีข้ามขั้นตอนไม่ได้มันทำให้หลักสูตรบ้อนแน่นนะครับ โอเคนะครับทีนี้ตัวเลขตรงนี้จะเป็นยังไงก็ช่างมันครับตอนนี้ 22.11 ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราจะทำการชักลูกสูบลงให้สุดก่อนเลยนะครับให้มันสุดเลยนะครับเวลาสุดดูยังไง เดี๋ยวยางมันจะดึงเวอร์เนียร์ลงไปเองก็ให้เราดูตัวเลขหลังตอนนี้เลข 11 อยู่เนาะ อ่ะช่างจุ้ยหมุนลงไปให้สุด หมุนลูกสูบลงไปให้สุดเวอร์เนียร์ก็จะเดินไปเรื่อยไม่ต้องไปสนใจมันดูหน้าจอไว้ ดูหน้าจอไว้ ลงไปเท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่ก็ช่างมัน อันนี้เท่าไหร่104 จุดเท่าไหร่ จุดหลัง23 24แล้ว25แล้ว26แล้วไปได้อีกไหมไม่ได้นะครับตะกี้เยอะสุดอยู่ที่26 26นะครับ สมมุติว่าถ้าลูกสูบลงไปได้อีกนะครับตัวเลข26เนี่ยข้างหลังเนี่ยจุดหลังเนี่ยเห็นไหมจุด26เนี่ยมันก็จะกลายเป็นตัวเลข27นะครับแต่ถ้าเราหมุนลงไปแล้ว ตัวเลขมันเหลือ25แสดงว่าลูกสูบมันไม่ลงแล้วมันดันขึ้นแทนแล้วถูกไหมโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ ลูกสูบลงสุดเรียบร้อยโดยการใช้ยางนะครับช่างจุ้ยกด set zero ครับกด set zero set ศูนย์ นี่เซตศูนย์แล้วครับเราเซตศูนย์ตอนที่ลูกสูบลงสุดจากนั้นดันขึ้นให้มันสุดเลย มันจะรู้เลยว่าช่วงชักอยู่ที่เท่าไหร่เครื่องยังให้ขยับนะครับ อันนี้เป็นการจำลองนะครับจำลองการสอน แบบคร่าวๆเนาะตามภาษาไทยบ้านนะครับนะ82ช่วงชัก 82.15 ขึ้นอีกได้ไหมถ้าขึ้นอีกเป็นยังไงขึ้นอีกเหลือ 1412แสดงว่าลูกสูบเริ่มลงแล้ว แสดงว่าช่วงชักของเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่ที่ 82.15 นะครับทีนี้ช่วงชัก 82.15 เราจะเอามาหายังไง พิมพ์ Google เลยครับว่าเวฟ125เดิมๆเนี่ยช่วงชักเดิมอยู่เท่าไหร่นะครับรถที่ผลิต Honda Yamaha หรืออะไรในประเทศเนี้ยถ้าใครไม่รู้จากช่วงชักเดิมก็ให้พิมพ์ Google นะครับว่าช่วงชักเดิมรถในรุ่นนั้นๆมันเท่าไหร่อ่ะช่างจุ้ยเดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งครับผม ผมจะสอนวิธีคำนวณช่วงชักด้วย อ่ะอันนี้เราได้เท่าไหร่ 82.15 นะครับคือช่วงชักเต็มๆของเครื่องตัวนี้เลย ช่วงชักเดิมของเครื่องยนต์เวฟ125เนี่ยมันจะอยู่ที่ 57.9 นะครับแล้วก็ลบด้วยช่วงชักเดิมเลยนะครับ 57.9 ก็จะเท่ากับ ชักเพิ่มมาอีก 24.25 การยืดชักตัวเลขเนี่ยคือมันมีการชักขึ้นและการชักลงนะครับแต่เวลาบ้านเราถามเนี่ยเฮ้ยชักเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ย บ้านเราเอาแค่ชักขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาตัวเลข 24.25 เนี่ยครับเนี่ย 24.25 เนี่ยครับที่เราเห็นข้อแตกต่างนี้นะครับมาหารด้วย2นะครับ นี่ ก็จะเท่ากับช่วงชัก 12.125 มิลนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมมันต้องมีการตรวจสอบ เราตรวจสอบเรารู้เลยเนี่ยว่าคนยืดข้อผมเนี่ยยืดชักเกินมา 1.25 มิลนะครับคือไม่ใช่ 12.00 นะครับซึ่งในกรณีที่เป็นรถแข่งเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าเขากำหนดว่าชักไม่เกิน 12 มิลอย่างเงี้ย ทุกเพื่อนๆก็อาจจะทำให้มันอยู่ชัก 11.99 อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับคือกันไม่ดีกว่าแก้นะครับโอเคนะครับสำหรับ วันนี้ผมก็ทำคลิปแบบเรียวๆแบบบ้านนอกเลยนะครับ สอนนะครับเรื่องวิธีการวัดช่วงชักนะครับอุปกรณ์ลงทุนไม่มากเวอร์เนียอันนึงขายึดอันนึงนะครับที่เหลือสมองนะครับไทยบ้านอย่างเราก็ทำได้นะครับรู้เรื่องวัยรุ่น